ผมเจนโลนครศรีนะครับผมวันนี้พามาดูกับโซนิก หัว จี วี นะครับผมมาพบกับคนรีวิวเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับวันนี้
จิบินครับ
พี่พีนะครับได้รีวิวไปหลายคลิปแล้วนะหลายกันใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะพามาดูหน่อยกันกันนี้เป็น
โซนิกครับ
โซนิกนะครับ
เป็นจังหวะ
สียังวานะกันนี้โอเค
ครับครับ
อันนี้เป็น เครื่อง ซี บี เลยนะ
ครับ
มาพามาดูรายละเอียดหน่อย เอาตั้งแต่ชุดบนเลย บอกเลยบอกเลย
ผมไม่รู้ครับ
ไม่ไม่รู้นะ
ซื้อมา
เพิ่งซื้อมาใหม่เลย
ครับ
คันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่กันนี่
สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดซื้อมาจากใครนี่คนนี้ไหม
ทำแรงต้นครับ
สามแสนจนนะครับ คันนี้นะ เอาง่ายๆนะครับ สองหมื่นแปดนะจบเลยนะเฮ้ยไม่ได้น้องบอกก่อน มามามา เอามาดูนะครับข้างบน
ครับ
อันนี้เป็นไล่นอตองนะ
ครับ
แล้วก็มือเบรกนี้เออมือมือกัดตรงนี้เป็นมือเดิม กัดโตเหมือนเดิมนะ
ครับ
แล้วก็ไล่นอตอง ไล่กับทุกจุดไหม
เกือบครับถึงกระบวนมาเลยครับ
โอ้หมดเลยนะ
แบบนี้ครับ
มา มือเบรกนะ นี่ก็เหมือนเดิมนะ
ครับ
สายนี่เป็นสายสายอื่น
ครับ
โอเคเป็นก็อลูมิเนียมเจาะ
ครับ
สรุปนี้ผมไม่เจ้าของรถนะ
นี่ครับ
<laughs> เจาะเองหมดเลยนะ
รถไปกี่วันอยู่กับแฟมิลี่ครับ
โอเคนะประมาณนี้ทำโรงกลึงช่างปาล์มฉวังนะของพี่ตามไปทำเองนะ
ครับ
โอเคมากระบอกโจ๊กกระบอกโจ๊ก กระบอกโจ๊กเป็นกระบอกโจ๊กสีทองนะ
ครับ
ต่อมา
แต่ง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 มาแล้ว
ขออนุญาตสักครู่นะครับ มีคุณยายมา ยายแกผ่านไปแล้วนะครับ
แต่คนตกน้ำมันมันมาดีๆครับ
นะครับตามมาดูกันต่อเลย มา เดี๋ยวนะครับตั้งรถสักครู่มา
มาแล้ว
มาเป็นแต่นี้เป็นกระบอกโจ๊กครึ่ง กระบอกโจ๊กครึ่งนะแล้วก็อันนี้เป็น
ครับ
ไฟเจงนะ
ครับ
เปิดเปิดเปิดอ่าโอเค ต่อมาจานจานเจาะ
ครับ
แล้วก็ไล่น็อตทอง ดุมนี่เป็นดุมเลยดุมดุมเดิมนะ
เดิมเดิม
มาเป็นในนี้เลย ปั๊ม ปั๊มอะไรแบบนี้
ปั๊มฟรีครับ
ปั๊มโลโก้ ปั๊มโลโก้แดงนะโอเคง่ายๆนะแต่ว่าเป็นสายอื่นนะครับแล้วก็ขาจับนะครับประมาณนี้
เนี่ยอะไรครับ
ต่อมากรอบล้อเป็นกรอบ ฟาวคอนนะครับฟาวคอนสีแดง ยางเป็นกรอบนะครับยาง ไม่รู้นะครับใครรู้ก็บอกกันเองนะ
ไม่ทราบครับ ไปดูเม้นนะครับเม้นครับ
มาดูขนาดสายยางนะครับ ขนาดสายยางห้าสิบทับหนึ่งร้อยนะครับ
เนี่ย
นี่ครับห้าสิบทับหนึ่งร้อย โอเค
หมอน้ำเลย
นี่ครับ บูทรองเป็นบูทสีทองนะครับ
หมอน้ำ
เอาดู ต่อไป
หมอน้ำ
หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิม
สร้างครับ
หม้อน้ำตั้งนะ อันนี้คือไม่รู้ราคาใช่ไหม
ครับ
เอาไว้เอาคร่าวๆคือสองสองหมื่นแปดโอเคนะสองหมื่นแปดจบเลยนะ
ครับ ตั้งคันครับจบเลย
โอเคอย่างนี้ก็มีอะไรนอตองนะนอตองบางจุดนะ นี่อะไรตีขนาดตัดเดิม
ดึบ
เอาท่อดีกว่าท่อท่อท่อให้ดูให้ดูครับให้ดู
ตัวนู้ตีลังกา
อ่าให้ดูนะครับให้ดูชัดเจนนะชัดเจน ชัดเจนนะกันนี้
หนูตีลังกา
หนูตีลังกานะครับนี่โอเค มานี่ให้ดูปากกันก่อน นี่วิต่อหนูนะครับต่อหนูสีดำ โอเค ท้ายบึ้นนะครับท้ายท้ายบึ้น
บึ้น
บอกก็บอกบอก
โบโบกอง
บอกเป็นของ
กลับมาแล้ว
ของอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็ บอกกันเอา ต่อมา
คงมีแนวครับ
ช่วงท้ายเป็นโครงมิเนียม
ครับ
โอเคไล่บอลนะ
นี่ครับโรยหักไปแล้วครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นถังน้ำมันมิเนียม
โรยหัก โรยหักแล้วหน่อย นี่ครับเจ้าของยกล้อ
อ๋อ เปล่ายกโลหักเลยนะ
ครับ
โอเคมาฝั่งล่างกันหน่อย ฝั่งล่างนี่เป็นดุมย่อ
ครับ
ดุมย่อของอะไรก็ไม่ทราบนะ นี่เหมือนจะเอาไปลอกสีไหมเนี่ย จากสีเขียวเป็นสีขาว
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวสีเขียวเป็นสีขาว
โอเคนะไปลอกนะไปลอกสีนะ โอเค
อย่างหลังครับผมส่งปกมาแล้วครับ
อย่างหลังก็หกสิบทับเก้าสิบนะครับโอเค
หกสิบทับเก้าสิบครับ
แล้ว
อัม
อาร์มนะครับอาร์ม อันนี้เป็นอาร์มของ ดี เค ทีหน้าดำของเตยนะ
ครับ สิบสี่
สเตอร์อะไรครับ
สิบสี่สามสี่ครับ
สิบสี่สามสี่นะ โซ่นี่เป็นสี่สองศูนย์นะ
ครับ
โอเค
นึกมาครับ
ข้างหลังนี้ไม่ได้ไล่น็อตนะ รถมาอีกนะครับขออนุญาตสักครู่อีกนะ มาต่อนะครับเมื่อกี้เป็น อาร์มนะเป็นเป็นอาร์มเดเป็นอาร์มของ
มานะครับเมื่อตะกี้
ดี เค ที นะ ต่อมาโจ๊กโจ๊ก โจ๊กของ อะไรวะ
นั่นเนี่ย ดีดีไหมครับ
โจ๊ก
ดีดี
โอ โอเคอะไรไม่รู้
โอเคดี
เออของโอเคดีนะ
ครับนี่ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน
เจาะเองครับ
ต่อมามาดูอันสร้างนะ
เจาะเจาะเองครับ
อันสร้างฝาเตอร์หน้านะครับอันเจาะเอง ต่อมาจุดเกียร์โยง
เจาะออกกึ่งเองไหมครับไม่รู้
จุด จุดเกียร์โยง ของนาหนุ่ยเรซิ่งนะครับนาหนุ่ยเรซิ่ง นะครับ นี่ครับของโมโตอาร์นะครับจุดเกียร์ มาดู อะไรจุดเด็ดนะครับอะไรจุดเด็ด ขาตั้งข้างสแตนข้างนะครับอะไรจุดเด็ด นี่ครับหัวไฟเช็คนะ
ไฟลอย
โอเคนะดูเรื่องนะครับกันนี้กันนี้เคยถ่ายมาจากของพี่ บี เอ็ม เบนซิ่งนะครับกันนี้ นะครับไอออกช่องหน่อยนะผมก็ไม่ได้ดังหรอก เออ
แต่อย่าดิว
ต่อมาพามาดูคาบูคาบู
กึ่งเองครับ จังปอบ
<laughs> คาบูนี่กึ่งโดยช่างปาล์มนะ ปากอะไรไม่รู้นะ
สามสี่ครับ
ปากสามสี่นะโอเคปากสามสี่ คาบูนี่เป็นคาบูอะไรตัวตัวนี้
เคเลียมครับ
กระบูเกเลียมนะ โอเค ต่อไป
คนตดนะ
หมดแล้วนะพามาดูชุดเครื่องหน่อยชุดเครื่องมาเรามาเล่าประวัติชุดเครื่องกันหน่อย อันนี้เป็น หัว ซี บี
ครับ
หัว ซี บี หรือว่าทั้งทั้งเครื่อง
ตั้งเครื่องครับ
ทั้งเครื่องเลยนะทั้งเครื่องคือชุดหัว ซี บี มาเลยนะครบคันนี้
ครับ
ข้างในสเต็ปเท่าไหร่กันนี่
โอ้โหแจ็ครามครับ
หกจากสามนะสเต็ปพี่ตามเลยนะ คันนี้พี่ตามพาไปลงสนามบ่อยไหม
ปล่อยครับ
พาไป
ยกล้อ
ยกล้อในสนามนะ อันนี้ มียกล้อให้ดูไหม
มีไหม ไม่มีครับ
<laughs> ยังไม่มีนะ
บาดเจ็บครับตีขาครับปากสองซี่
โอเค ไม่ต้องถามถึงเลยนะ
ครับ
สตาร์ทไม่ลงเลยนะ
ครับผมจะได้ไม่เด่น เด่นโน่
<laughs> ตึงแน่นอนนะคันนี้
ไปกันแล้ววิวิวิ
<laughs> บินเลยนะโอเค
ครับ
มาเดี๋ยวมา ขอฟังเสียงเลยดีกว่า
เดี๋ยวครับตัดเลยครับ เรียกไอ้ตัด
ไม่รอช้านะครับ
คนนี้ก็ผีตด ผีตด
มา ไปฟังเสียงคร่าวๆนะ
ผีตด
นี่นะครับเป็นท่อโหลลำลูกกานะครับเครื่อง ซี บี อ่า เบิ้ลหนาใจกันไหนนี่เลยมาให้น้องปีนมีได้ดู นี่นะ มาโอเคดับเลยดับเลยดับเลย
เรียกมาดูครับผมจะผมจะตัดครับ
อ๋อนี่นะครับมีปุ่ม off run นะครับ off run
ครับนี่ครับจะตัดมือครับ
มีนี่ด้วยนะครับ มี
นี่ครับที่ชาร์จแบตครับ
มี ยู เอส บี นะครับพร้อมเปลี่ยนเวลาเข้าป่านะโอเค
ชาร์จแบตตัว แต่เข้าป่าไม่ได้ครับกันนี้
โอเคมา
ระวังแตก
ขอบคุณนะมาขอบขอบคุณกันนะที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกด subscribe ด้วยนะครับ
ครับ กดติดตามด้วยครับ ให้ช่องเจเดนโดและคนสี
รอ ชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับวันนี้พามาดู
วิ่ง
โซนิกนะครับหัวโตนะครับขอบคุณครับผม